หมายเลข16ค่ะ
เข้ารอบ10คนสุดท้ายค่ะ
คนเข้ารอบหมายเลข9ได้แก่หมายเลข
คนที่9นะคะลำดับที่9ค่ะ
หมายเลข8ค่ะ คนเข้ารอบคนสุดท้ายในค่ำคืนนี้ค่ะแฟนๆขา คงจะไม่พ้นหนูนะคะ
โอ้ย
เอาตี
เจ้าเจตุน
คนเข้า กูเลยไม่ยึดเป็นรู้หันเจ็บต้องยิ้มแต่สิ คนเข้ารอบคนสุดท้ายในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเอาตกไปที่ตายซะยี่ปอบในกระได
จะว่าลูก
ไม่
อย่าว่าลูก
เจ้าพญาเมียมันยังได้ตกส่วนถุงจากของ คนเข้ารอบสุดท้ายได้แก่หมายเลข
ตุนประกาศบอกว่าเป็นเรื่องในตุน
เอาตี หมายเลข4ค่ะ
น้องตานีจากชัยภูมิ
เดี๋ยว แบบไหน
นางงามวิ่นแหละพี่น้อง
กูไม่ได้กินของตั้งแต่เช้า กูอยากโชว์คืน
วิ่นแหละพี่น้อง
กูอยากแค่มึงพัน กูพูดอะไร เดี๋ยวคณะกรรมการเราต้องไม่เคลียร์กัน
ไปเป็นพิธีกรไม่ซื้อ
กรรมการเขาตัดสิน
เขาตัดสินแบบยุติธรรมที่สุดในโลกแล้ว
ฉันไม่สวยตรงไหนคะ
เจ้า
ฉันไม่สวยตรงไหน
เจ้าของเครื่อง
มาถามมาว่ารู้ฉันไม่สวยตรงไหน
โอ้ยเจ้าของเครื่องมาพยาพบนี่เนาะสู่ ก็เลยจะสิของรอบ
มึงบอกมันดิกูพัดติงกูแต่ กูอยากหัวกูคิด
ไปถามเนี่ย
อย่าง
จ้างสร้างเมื่อเท่าไหร่ก่อน
ปัญหา
ก็เลยหาทุนขึ้นก่อนว่าหมูทุน
ว่าไร
อะไรอยู่หาคืน เอาวันนี้กูจะเป็นกรรมการ
แต่โลกเป็นมัน
ค่ะยินดีกับสาวงามทั้ง10ท่านนะคะที่ได้เข้ารอบนะคะ10คนสุดท้ายนะคะคืนนี้นะคะอีกไม่นานเกินรอก็จะคัดเลือกเหลือ5คนสุดท้ายแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศไป1 2 3 4นะคะ
เรามาลุ้น5คนกันนะคะ
ตื่นค่ะ
ตื่นไป
ตื่นหรือยัง
เขาประกาศไล่คือสีพ้นสุดท้ายไม่ได้ขอรอบน้ำมู
คุณมีความรู้สึกยังไงถามเขาสิ
มีความรู้สึกยังไง
เสียใจ
เสียใจ เบรกไหมมีน้ำตาคลอด้วยนะกรรมการค่ะคุณทำร้ายสัตว์ตัวเล็กๆอุ้ยไม่ใช่คน
คือจะได้ถึงถามเนี่ยคือจะได้พออยากขึ้นประกาศไอ้ขึ้นประกวดน้ำมู
ขอไม่ตัวนี้เนี่ย
อยากได้ที่หนึ่งพี่น้องไอ้ฟังดู อดซ่อนไหลเจ๊ถึงพี่น้องเอ้ยสาวงามหมายเลข3คนน่ะเบิ่งดูเพียป้าดเบิ่งดูว่าเป็นปลาละมอ
สู่เขาใหญ่
เลยเอาโอกาสหน้าเอาไหมเนาะเจ๊ถึงเนาะ
ตราบใดที่อากาศยังหนาวอยู่ไข่ก็เสื้อ
ตอนนี้ไม่ได้เป็นนางงามไม่ได้เป็นนางงาม
ค่ะ
แกไปเผาขยะขึ้นเขาละเด้อมันโหด
พี่โน้ขาเขาสิเดือนไปนะ
โอเค นะครับ
ช่วงนี้คือประกาศ
ไม่ได้ส่งผลด้อยให้กับน้องโซดาค่ะ แต่น้องโซดาเต้นกินลำกินเพื่อเลี้ยงชีวิตของน้องโซดาและครอบครัวของน้องโซดาค่ะ และน้องโซดาเขาฝากไว้ว่าจงเติบโตกับความผิดพลาด จงเฉลียวฉลาดกับความผิดหวัง จงเมตตากับความรู้สึกที่เกลียดชัง และจงเป็นคนดีที่ไม่ต้องเด่นดัง ดีกว่าเป็นคนดังในทางที่ไม่ดีขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบของน้องโซ
น้องโซดาค่ะ
ลำดับต่อไปครับ
นางงามหมายเลข4ค่ะ
น้องตานี
ไม่ใช่ค่ะ
ไอ้ keyword ลำดับที่7ครับ อะไรเจ๊ตุ่น
รสนิยมทางเพศรสนิยมทางเพศ
ขอให้น้องไอคิวอธิบายคำว่ารสนิยมทางเพศครับ
สำหรับคิวนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดมาเป็นเพศไหน หรือว่ารสนิยมยังไง มันไม่ผิดหรอกค่ะที่เราจะรักกันค่ะ ขอให้ เรารักกันนานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยจากภายนอกสวยจากภายในสู่ภายนอกสวยจากภายใน
สู่ภายนอกครับ
1 2 3เริ่ม
ค่ะสำหรับน้องมินเองนะคะสวยจากภายในจากภายนอกนะคะก็คือ หน้านอกบอกความงามหน้าในบอกความดีนะคะและหน้าที่บอกความสามารถค่ะคนเรานะคะเกิดมาไม่ว่าจะสูงต่ำดำเตี้ยนะคะ เราก็สามารถทำตัวเป็นคนดีของสังคมได้ค่ะและ ในตัวของเราเองนะคะก็คือ เมื่อ ความงามของเรานะคะแสดงออกมาจากภายในสู่ภายนอกแล้วนะคะก็คือเราจะมีความสุขในชีวิตค่ะอย่าลืมนะคะความสุขจะเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณคิดดีทำดีและพูดดีค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบของน้องมินครับ
เหรียญมีสองด้าน เหรียญมีสองด้าน1 2 3เริ่มครับ
เหรียญมีสองด้านครับน้องวายโยครับ
แน่นอนค่ะเหรียญมีสองด้ามดาบมีสองคมสลับตัวบายโยเองแล้ว แต่ละบุคคลที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ย่อมมีทั้งด้านลบและด้านบวกนะคะ อยู่ที่บ้านเราเลือกที่จะปฏิบัติ หรือเลือกที่จะแสดงออกให้สังคมรับรู้ว่าเราเป็นคนยังไงนะคะเช่น พิธีขอบอสหนูเองนะคะ
เกี่ยวอะไรกับฉัน
เปรียบเทียบค่ะ โยนหินเข้ามาหาวายโยเองวายโยก็ไม่สามารถยิ้มรับได้นะคะ ก็ต้องรับหินกลับไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่
กตัญญู1 2 3เริ่ม
ความกตัญญูครับ
ค่ะสำหรับน้องบีบีนะคะ ความกตัญญู ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือพ่อแม่ที่ผู้ให้กำเนิดนะคะ ถ้าเราทำดีคิดดี ว่าเราจะเป็นคนยังไง เป็นคนดีหรือไม่ดี แต่น้องบีก็อยากให้ ทุกคนรู้ไว้ว่า ขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบของน้องบีบีอย่างที่สำคัญ
สิ่งที่สำคัญ
นะครับ keyword มา
1 2 3เริ่ม
ขอบคุณสำหรับ keyword นะคะ การเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าเราจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย เราจงแสดงตัวออกมาค่ะ ว่าเราเป็นเพศนั้นๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
การแสดงตัวเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ปกปิดตัวเองครับ
ได้มาแล้วนะคะ
keyword หมายเลข 4 จากน้องมาร์กี้ครับ หมายเลข 4
หมายเลข4น้องมากกี้ขา การคุกคามทางเพศ การ
น้องมาร์กี้ครับ สิทธิมนุษยชนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ อ่ะลำดับต่อไปครับ นางงามหมายเลข 11 ครับนี่คือน้องน้ำหนึ่งครับน้องน้ำหนึ่งเลือก keyword เลยครับ น้องน้ำหนึ่งเลือกมาเป็นหมายเลข keyword ลำดับที่ 5 ครับ
น้องน้ำหนึ่งขาความเท่าเทียม
ทางใจน้องน้ำหนึ่งครับ นี่คือคำตอบการเท่าเทียมเหมือนกับหัวหน้ากับลูกน้อง ที่ไม่ได้มองว่า นั่นคือหัวหน้า
แล้วนะคะเชิญค่ะ
1 2 3เริ่มค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เหรียญมีสองด้านฉันใด ความคิดของคนต้องแตกต่างกันอยู่แล้วค่ะ การบูลลี่คือ การจะเราที่จะบูลลี่กันด้วยสายตาบุคลิกภาพหรือว่าการเหยียดเพศคือนี่ก็คือการบูลลี่แล้วค่ะ หนึ่งคนอาจจะขาวหนึ่งคนอาจจะดำต่อให้ร้อยพ่อพันแม่ ทุกคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นการบูลลี่คือสิ่งไม่ดีนะคะ จดจำห้ามบูลลี่ใครเด็ดขาด ขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบของน้องพีพี
ความรักไม่จำกัดเพศ ความรักไม่จำกัดเพศ1 2 3เริ่มค่ะ
ความรักคือทุกคนต้องมีความรัก แม้กระทั่งพ่อแม่ญาติพี่น้องเราใช่ไหมคะ อันดับแรกคือรักพี่น้องรักกันรักกันให้มากๆ และห้ามทะเลาะวิวาทอะไรแม้กระทั่งที่ เกิดเรื่องใดๆขึ้น คือครอบครัวเขาเรียกว่าความรักขอบคุณค่ะ
นี่
10 คนสุดท้าย 5 คนสุดท้ายนะคะ
ค่ะนี่ก็คือ10สาวงามที่เข้ารอบนะคะได้ตอบ keyword ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ พักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวรอ
เดี๋ยว10 สาวงามจะไป
ในขณะที่รอผลประกาศสาวงาม
รอ ผลประกาศ
5 หมายเลขที่เข้ารอบนี้
5 หมายเลขเข้ารอบนะคะ
เราจะให้ท่านพบกับโชว์สวยๆ โชว์ผลงานเพลงเพราะๆนะครับ
ค่ะ